คุณผู้ชมครับ การที่จะต้องขับรถฝ่าน้ำท่วมนั้น เชื่อว่าผู้ขับขี่ทุกท่านไม่อยากเจออย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องขับรถฝ่าน้ำท่วม ต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อความปลอดภัยครับ
จริงอย่างคุณป๊อปว่าค่ะ เพราะการขับรถฝ่าน้ำท่วมมีความเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าจำเป็นเราต้องพิจารณาให้ดีเลยค่ะ ก่อนอื่นดูว่าระดับน้ำควรสูงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร และต้องขับรถด้วยความเร็วต่ำ ปิดแอร์ และเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศแทนค่ะ
ถ้าขับฝ่าไปแล้วรถเกิดดับกลางน้ำท่วมขึ้นมาจริงๆ จะทำอย่างไรดีครับ ควรสตาร์ทรถเพื่อขับฝ่าน้ำท่วมต่อ หรือควรเปิดไฟกระพริบครับ
อย่าสตาร์ทรถเด็ดขาดค่ะคุณป๊อป เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าเครื่องยนต์ จากนั้นค่อยเปิดไฟฉุกเฉิน นำรถออกจากบริเวณน้ำท่วม เปิดฝากระโปรงรถเพื่อตรวจสอบ ปล่อยให้รถแห้ง แล้วต่ออุปกรณ์ให้เข้าที่ แต่หากรถสตาร์ทไม่ติด ให้รีบนำรถเข้าอู่ซ่อมรถค่ะ จะเห็นว่าเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีใครคาดเดาได้นะคะ การเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้า อย่างการทำประกันรถยนต์ ที่ให้ความคุ้มครองกรณีรถชน สูญหาย ไฟไหม้ และน้ำท่วม รวมถึงคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล กรณีเกิดอุบัติเหตุรถชน และยังได้รับเงินชดเชยระหว่างนำรถเข้าซ่อม ก็ถือว่าช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ในวันที่ต้องฝ่าปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้เยอะค่ะคุณป๊อป
ครับ สำหรับผู้ขับขี่ เมื่อถนนกลายเป็นคลอง สิ่งหนึ่งคือต้องทำใจ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้า ย่อมดีกว่าการมาเสียใจเมื่อภายหลังนะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมป๊อปวราวุธและ The List อัศจรรย์ความรู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ